สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะกับงานฝีมือง่ายๆโดยยายจ๋าพาเพลิน วันนี้จะมาชวนถักจานรองแก้วนะคะ อีกหนึ่งแบบค่ะ แบบนี้ง่ายมากๆเลยค่ะ เหมาะสำหรับมือใหม่หัดถักเป็นอย่างยิ่งนะคะ ไหมที่ใช้นะคะ ยายจ๋าใช้เป็นเชือกฟอก ตีเกลียว สิบสอง เส้นนะคะจะใช้สองสีนะคะ ใช้สีขาวเป็นตัวเบรก แล้วก็เข็มที่ใช้จะเป็นเบอร์ สามจุดห้า มิลลิเมตรนะคะ มาดูเลยค่ะ เริ่มต้นนะคะ ให้คล้องไหมนะคะ เป็นวงกลมนะคะ หรือเป็นเลขหกนั่นเอง แล้วก็ทำโซ่แถวที่หนึ่งเลยนะคะ ขึ้นต้นโซ่สองโดยโซ่สองอันนี้เราจะไม่นับเป็นแถว ไม่นับเป็นหลักนะคะ เสร็จแล้วเราถักลาย F นะคะ หรือลายพอหนึ่งคอ หรือลาย double crochet ตัวย่อ ดี ซี นะคะ ลงไปจำนวน สิบสอง ครั้ง ลงในห่วงวงกลมค่ะเมื่อถักมาครบ สิบสอง F แล้วนะคะ ก็ลูดปิดรูตรงกลางนะคะ ให้ได้มากที่สุด เสร็จแล้วจบแถวด้วยการเลื่อนห่วงนะคะ เลื่อนห่วงกับหลักที่หนึ่ง เลื่อนห่วงกับ F ที่หนึ่งนะคะ ไม่ได้เลื่อนห่วงกับโซ่สองนะคะ เลื่อนห่วงกับ F ที่หนึ่งนะคะ หัว F ที่หนึ่ง เลื่อนห่วงค่ะ เสร็จแล้วเพื่อนๆดึงนะคะ ให้ตึงนะคะ ดึงตรงที่เราเลื่อนห่วงให้ตึงค่ะ เพื่อไม่ให้เห็นเส้นไหมนูนออกมานะคะ แล้วขึ้นต้นแถวที่สองค่ะ ขึ้นด้วยโซ่สองเหมือนเดิม เสร็จแล้วทำลาย F ลงสองครั้งนะคะ ในแต่ละหลักทำไปทั้งหมด สิบสอง หลัก เมื่อเสร็จแล้วก็จะได้จำนวนหลักเพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบสี่ หลักนะคะ เหมือนเดิมนะคะ เมื่อจบแถวแล้วให้ทำการเลื่อนห่วงกับ F ที่หนึ่งนะคะ หัว F ที่หนึ่ง เลื่อนห่วงจบแถวเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ดึงนะคะ ดึงให้ตึงนะคะ ไม่ให้ได้เห็นด้ายนูนออกมานะคะ ต่อไปขึ้นแถวที่สามค่ะ แถวที่สาม โซ่สองค่ะ เสร็จแล้วทำลายหลักที่หนึ่ง ถักหนึ่ง F นะคะ หลักที่หนึ่ง ทำ F เดียว เสร็จแล้วหลักต่อไปหลักที่สอง ทำลาย F จำนวนสองครั้งค่ะ เสร็จแล้วก็ทำซ้ำแบบนี้นะคะ วนไปจนครบแถวค่ะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง นะคะ ทำไปทั้งหมด สิบสอง ชุด จำนวนหลักก็จะเพิ่มขึ้นมาอีก สิบสอง หลักนะคะ เสร็จแล้วจบทั้งแถว จะได้หลักทั้งหมด สามสิบหก หลักค่ะ ค่ะ ทำมาจนถึงแถวหลักสุดท้ายนะคะ เลื่อนห่วงเลยค่ะ เลื่อนห่วงจบแถวนะคะ แล้วก็ดึงค่ะ ต่อกันด้วยแถวที่สี่ค่ะ แถวที่สี่เริ่มต้นโซ่สอง เสร็จแล้วนะคะ หลักที่หนึ่งถักหนึ่ง F หลักที่สองค่ะ ถัก หนึ่ง เอฟ เหมือนกัน พอถึงหลักที่สามนะคะ ทำ F สองครั้งค่ะ ลงในหลักเดียวกันนะคะ ทำแบบนี้นะคะ หนึ่ง หนึ่ง แล้วก็สอง ไปทั้งรอบแถวนะคะ สิบสองชุด เมื่อจบแถวแล้ว เมื่อจบแถวที่สี่ หลักทั้งหมดจะต้องได้ สี่สิบแปด หลักนะคะ เป็นยังไงคะ สำหรับเพื่อนใหม่ หรือมือใหม่หัดถักนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ อันนี้ง่ายๆ Yaijaa ไปให้ช้าๆด้วยนะคะ ฝึกหัดจากงานชิ้นนี้ได้เลยค่ะ ถ้ามีอะไรสงสัยนะคะ สอบถามมาไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ Yaijaa จะเข้าไปตอบให้นะคะ จบแถวด้วย สอง เอฟ นะคะ ในหลักสุดท้าย ถัก สอง เอฟ จะเป็นแถวสุดท้ายแล้วนะคะ ที่เราถักขยายด้วยสีชมพู เสร็จแล้วพอขึ้นแถวที่ห้านะคะ เราจะทำการเปลี่ยนสีใหม่นะคะ เราจะเปลี่ยนสีใหม่ โดยจะใช้สีขาวมาเป็นตัวแซมนะคะ เบรกด้วยสีขาวค่ะ เพื่อนๆทำตามได้เลยนะคะ ดูในคลิปนะคะ ค่ะ เราก็เกี่ยวไหมสีขาวขึ้นมาแทนสีชมพูนะคะ แล้วก็ดึงปลายไหมทั้งสีชมพูกับสีขาวไว้ด้วยกันนะคะ เสร็จแล้วเราถักแถวที่ห้าเราจะถักเริ่มต้นที่โซ่จำนวนสามโซ่ค่ะ อันนี้อยู่ในหลักที่หนึ่งเสร็จแล้วข้ามหนึ่งหลัก แล้วลองไปทำลาย X ในหลักถัดไปนะคะ โซ่สามก่อนนะคะ เสร็จแล้ว อันนี้เป็นหนึ่ง หนึ่งหลักนะคะ ข้ามไปแล้วก็ข้ามหนึ่ง ทำลงในหลักถัดไปค่ะ ทำลาย X นะคะ ในหลักถัดไป แล้วโซ่สองค่ะ โซ่สองข้ามหนึ่ง ข้ามหนึ่งนะคะ แล้วก็ทำ X ในหลักถัดไป เหมือนเดิมค่ะ ก็ทำซ้ำแบบนี้นะคะ ไปจนจบแถวค่ะ repeat ในเครื่องหมายวงเล็บนะคะ until end row นะคะ เมื่อจบแถวนะคะ จะพอดีนะคะ โซ่สองค่ะ เสร็จแล้วก็เลื่อนห่วงจบแถวได้เลยค่ะ เมื่อจบแถวเลื่อนห่วงแล้วเรียบร้อยตัดปลายไหมได้เลยนะคะสำหรับสีขาว ตัดปลายไหมแล้วก็เก็บปลายไหมไว้ข้างหลังชิ้นงานให้เรียบร้อยค่ะ เราก็เก็บปลายไหมข้างหลังชิ้นงานนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เรามาต่อกันด้วยสีชมพูเหมือนเดิมนะคะ กลับมาใช้สีชมพูค่ะ ทำลายริมสุดท้ายนะคะ ง่ายๆค่ะ เป็นลายโซ่ธรรมดานี่เอง เริ่มตรงช่องไหนก็ได้นะคะ แต่แนะนำให้เริ่มตรงช่องที่มีปลายไหมอยู่นะคะ เพื่อเราจะได้เก็บปลายไหมไปพร้อมกันเลยนะคะ เราทำฐานไว้นะคะ ทำ x ไว้หนึ่ง หนึ่ง x นะคะ เพื่อเวลาที่ตอนจบ จบแถวจะได้มาจบที่หลักนี้นะคะ เสร็จแล้วถักโซ่สามค่ะ แล้วข้ามไปเลื่อนห่วงนะคะ ในช่องโซ่ถัดไป อันนี้ปลายไหมเราก็ผูกใช้วิธีผูกก็ได้นะคะ ถ้าไม่ถนัดซ่อนก็ผูกปลายไหมสองเส้นไว้ด้วยกัน แล้วเดี๋ยวค่อยมาตัด แล้วเก็บให้เรียบร้อยค่ะ อันนี้มาถักต่อค่ะ เมื่อโซ่สามเสร็จแล้วนะคะ เลื่อนห่วงในช่องโซ่ถัดไปได้เลยค่ะ ก็เลื่อนห่วงนะคะ ไม่ต้องพันหัวเข็มนะคะ โซ่สามค่ะ แล้วก็แทงลงไป แล้วเกี่ยวไหมผ่านตลอดอย่างนี้นะคะ เรียกว่าเลื่อนห่วงนะคะ หรือถ้าภาษาอังกฤษจะเป็น slip stitch นะคะ เหมือนเดิมค่ะ โซ่สาม แทงเข็มลงไปในช่องโซ่ค่ะ แล้วเลื่อนห่วงเลยนะคะ ทำซ้ำแบบนี้นะคะ ไปจนจบแถวค่ะ เราทำมาจนจะจบแล้วนะคะ เหลือหลักสุดท้ายค่ะ ช่องสุดท้ายค่ะ แล้วหลักสุดท้ายนะคะ เราจบด้วยการทำโซ่หนึ่งค่ะ แล้วก็พันหัวเข็ม แทงลงในหลักแรกนะคะ เกี่ยวไหมผ่านตลอดเลยค่ะ ให้มาอยู่ตรงกึ่งกลางนะคะ จบแล้วก็เกี่ยวไหมหนึ่งรอบดึงให้ตึงค่ะ ดึงให้ตึงเสร็จแล้วตัดปลายไหมได้เลย เรียบร้อยค่ะ ง่ายไหมคะ ง่ายมากๆเลย ใช้เวลาไม่นานเลยนะคะ เราเลือกไหมสีสวยๆนะคะ หรือไหมที่เหลือๆนะคะ อันนี้ Yaijaa ก็ใช้ตัวไหมที่เราเหลือจากถักงานอื่นๆนะคะ ก็เลยคิดลายง่ายๆค่ะ เสร็จแล้วเราก็เก็บปลายไหม ที่ยังไม่ได้เก็บนะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับเพื่อนๆนะคะ เพื่อนใหม่ค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้ายังไม่ได้กดติดตาม รบกวนกดติดตามนะคะ หรือกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ แล้วก็รบกวนอีกเรื่องหนึ่งค่ะ กดไลค์นะคะ กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีเชือกฟอกนะคะ จะใช้เป็นไหมพรมเส้นใหญ่ก็ได้นะคะ ถ้าถ้าไหมพรมสี่พายก็ใช้สองเส้นค่ะ ถ้าได้ถ้าต้องการให้ได้ขนาดงานเท่ากับของ Yaijaa นะคะ แล้วก็ตัดปลายไหมได้เลยค่ะ ให้เรียบร้อยค่ะ แค่นี้เราก็ได้ที่รองแก้วสวยๆนะคะ สีหวานๆค่ะ ง่ายด้วยใช้เวลาไม่นานนะคะ ฝากไว้อีกหนึ่งผลงานค่ะ หวังว่าจะชอบกันนะคะ สวัสดีค่ะ พบกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ